สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตนะคะ แม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ แม่หมอที่ชอบมอบพลังบวกให้กับคนอื่นให้แง่คิดมุมมองดีๆ ให้กับทุกคนที่เข้ามานะคะ เป็นลูกความของแม่หมอแล้วกันนะ <laughs> มันติดคำว่าลูกความอยู่นะคะ ทุกคนนะคะ โอเคค่ะนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ทุกคลิปแรนดอมในร้ายมีดีในดีมีร้ายเสมอ เหมือนชีวิตของคนเรานั่นแหละค่ะนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แม่หมออาจจะพูดไม่ชัดลิ้นรัวใช่ไหมคะนะคะ เช้านี้รับอากาศสดใสวันแห่งความสุขของทุกคนหลายๆคน บางคนได้ดูคลิป ที่ EP 4647 แล้วจะมีความสุขมากๆ ขอให้คลิป EP 48 เนี่ยก็เป็นคลิปที่ทำให้ทุกคนใจฟูเหมือนกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ว่าคลิปนะคะใน EP นี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ แม่หมอยังไม่ได้ตั้งชื่อคลิปนะคะ ขอให้ไพ่แสดงความจำนนออกมานะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกองค์นะคะ พระภูมิเจ้าที่นะคะ แม่พระธรณีแม่พระโพธิ์ศพนะคะ ก็เข้ามาแม่พระเพิงแม่พระพายทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกศาสนานะคะ มารวมตัวกันณจุดไพ่ใบนี้นะคะ เป็นส่วนศูนย์กลางจักรวาลตรงนี้นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอสาธุขอน้อมนำสิ่งดีๆ ให้เข้ามาในไพ่ คลิปนี้ด้วยเถิดสาธุ มาค่ะนะคะ แม่หมอขอสับไพ่ก่อนนะคะ ไม่พูดยาวเนาะทุกคนเนาะนะคะ วันนี้เรามาแบบใสๆกันเลยนะคะ ทุกคนขออนุญาตสับไพ่นะคะ แม่หมอจะลดความตื่นเต้นลงนะทุกคน แล้วก็แม่หมอก็ฝึกหัดไม่มีหางเสียงแล้วนะคะ แต่ว่าก็มันยังติดอยู่อย่าว่ากันนะคำว่าคะนะคะอะไรเงี้ยมันก็ยังติดอยู่แต่พยายามลดนะคะ เมื่อไหร่ที่มีสติก็ หลุดแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะไพ่ต้องการแสดงเจตจำนงอะไรให้ทุกคนในคลิปนี้ทราบคะ การแลกเปลี่ยนบางคนมีความลังเลนะคะ การเจรจาต่อรองการแลกเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง บางคนก็มีความลังเลไม่แน่ใจว่าการต่อรองของเราจะดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรามาดูต่อนะไพ่อยากแสดงเจตจำนงอะไรให้คุณ The Star นะคะ ชีวิตใหม่ ชีวิตที่รุ่งโรจน์ชีวิตเหมือนดั่ง The Star ค่ะ ดาวดวงใหม่กำลังฉายแสงนะคะ ดาวดวงใหม่กำลังฉายแสง ชีวิตของคุณเหมือนเริ่มต้นใหม่ บางคนก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มอะไรใหม่ๆ เริ่มกิจการใหม่ๆนะคะ ทุกคน ไม่ตื่นเต้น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 ทุกคน เราจะไม่ตื่นเต้นแล้วค่ะ คือเราเป็นคนที่ถ้าเห็นไพ่หนึ่งเหรียญนี้นะคะทุกคนเราจะมีความตื่นเต้นมากเพราะมันคือ โชคลาภก้อนใหญ่โชคแบบฟลุกๆอะค่ะทุกคนเราก็เลยตื่นเต้นนะทุกคนทุกคนเราต้องขอโทษด้วยนะแบบบางทีหลุดมันหลุดจริงๆแบบระงับไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ The Death นะคะมันจบไปแล้วนะคะสิ่งใหม่ๆเริ่มเกิดขึ้นนะคะ The Death คือการจบลงรับต้อนรับสิ่งใหม่ๆเลยนะคะทุกคนค่ะการงานนะคะการงานคุณประสบความสำเร็จนะคะมีความแบบขยายสาขานะคะทุกคนนะคะ เงินก้อนโตโชคลาภเงินก้อนโตแบบฟลุกๆนะคะเพราะว่ามันขึ้น The Death The Death คือการจบแล้วคุณจะมีความสุขนะคะการงานเริ่มขยับขยายนะคะทุกคนแล้วก็คุณจะมีทรัพย์ก้อนโตเราไม่รู้นะว่าทรัพย์ก้อนโตมาจากไหนแต่แน่ๆมันเกิดจากความฟลุกหนึ่งแหละและเงินก้อนโตอีกก้อนนึงเนี่ยเราไม่รู้ว่าได้จากไหนนะคะอันนี้เราแค่แบบว่า เนี่ยค่ะไพ่ด้านหลังนะคะแบบนี้เลยนะคะคุณเคยเจ็บมาก่อนตอนนี้นะคะดวงใจของคุณเป็นหนึ่งถ้วยแบบนี้เลยนะนี่คือไพ่ด้านหลังนะคะ อ่ะนะคะชีวิตคุณอ่ะเคยแบบโหเจ็บจนแทบจะขาดใจแทบจะแบบเลยใช่ไหมคะเราให้ดูเลยนะคะ เงินนะคะเงินที่เกิดจากงาน8ไม้เท้าแล้วก็8เหรียญคุณจะได้มีเงินก้อนใหญ่ยิ่งคุณทำงานที่คุณชอบคุณทำงานน้อยนะคะแต่เงินเฟื่องฟูมากเงินน้อยแต่ได้งานมาก <laughs> เงิน งานน้อยแต่ได้เงินมากนะคะเป็นเงินก้อนใหญ่เป็นเงินแบบยิ่งทำน้อยแต่ได้เงินเยอะนะคะเป็นงานที่แบบคุณชอบด้วยคุณชอบทำงานงานนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วคุณไม่ชอบนะคุณทำแล้วคุณชอบชอบเลยแหละนะคะแต่ที่แน่ๆเดี๋ยวมีบางคนแบบมาเม้นว่าแม่หมอแบบ ดูดวงเอาใจลูกความ <laughs> ลูกความลูก FC อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ The Lover นะคะชีวิตความรักใครที่ต้องการโหยหาความรักคะ ได้แน่นอนได้เจอรักแท้แน่นอนค่ะได้เจอรักแท้แน่นอนค่ะนาจาจ๋านะคะ Devil Devil ตรงกับ The Death ทุกคนสังเกตไหมคะ Devil ตรงกับ The Death นะคะคุณไม่ต้องกลัวนะคะสิ่งไม่ดีกำลังล้างออกไปเพราะตัวตนคุณคือ The Death ชีวิตใหม่เกิดขึ้นแล้วความรักนะคะยังมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่บางคนนะคะ บางคนนะคะ ความรักยังมีปัญหาขัดแย้งกันอยู่นะคะ ใครที่เป็น single mom นะคะ ใครที่เป็นมีบุคคลท่านหนึ่งนะคะ ลูกความของแม่หมอเองนะคะ ก็มาบอกว่าให้พูดถึง single mom ด้วยนะคะ เรื่องความรักคุณจะเจอรักใหม่ แต่คุณต้องพันธนาการเอาคนรักเก่าออกมาให้ได้นะคะเนี่ยนะคะ เหมือนคนรักเก่าเลยนะคะ ถ้าใครแบบว่ายังตัดสินใจ ออกจากกรงขังคนรักเก่าไม่ได้ ก็นะคะ เนี่ยคุณผูกมัดตัวเอง บางทีเขาไม่ได้ผูกมัดคุณนะคะ ในเรื่องความรัก นะคะ เขาไม่ได้ผูกมัดคุณ เพราะว่าแถวนี้มันออกนะคะ แต่คุณผูกมัดตัวเอง ดึงตัวเองเข้าไปอยู่ในสิ่งแบบนั้นเองนะคะ รอนะคะ คุณรอโอกาสรอเวลา4ดาบนะคะ รอโอกาสรอเวลาที่จะมีรักแท้เข้ามาหาคุณนะคะ ที่จะมีรักแท้เข้ามาหาคุณนะคะ เนี่ยนะคะแต่ว่าคุณปิดกั้นตัวเองมากด้านความรักนะคะ มองความรักเป็นความรักที่ไม่ดีอีกต่อไปอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณตรงมองรักใหม่นะ แล้วความรักจะเข้ามาหาคุณนะคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามที่เข้ามาเป็นลูกความของ แม่หมอช่องความสุขทาโร่นะคะ แม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะ การงาน ดวงของคุณเปลี่ยนไปแล้ว The Wheel of Fortune นะคะ การงานประสบความสำเร็จ ความรักให้รอนิดนึงนะคะ ความรักบางคนความรักมีปัญหา แต่การงานประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ดวงคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ ดวงคุณเปลี่ยนแล้วนะคะ การงานมั่นคง บางคนจะได้แต่งงานนะ ถ้าคุณเปิดใจรับใครสักคนเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง วันนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางนะคะ The Hierophant นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางอยู่แล้ว ที่พึ่งพิงของคุณไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไร ที่พึ่งพิงของคุณที่ดีที่สุด ในยามที่คุณหาทางออกไม่ได้ อยู่ในวงเวียนอยู่ในกับสิ่งอะไรเดิมๆเนี้ย คุณก็พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือเข้ามาฟังคลิป นะคะ ของแม่หมอของแม่หมอหัวโตเนี่ยค่ะ คุณก็จะมีความสุขได้รับ energy บวกบวกไปนะคะ รับแต่สิ่งดีๆนะคะ เพราะว่าแม่หมอจะเป็นคนที่แบบว่า อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็มอบคอมเมนต์ให้ทุกคนแบบมีความสุขใจชื้นทุกคนนะคะ คุณได้รับความยุติธรรมเสมอนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความยุติธรรมของคุณแล้ว การงานคุณจะได้งานที่ดี การงานมั่นคงร่ำรวยคุณดูนะคะ เนี่ย The Wheel of Fortune แล้วบอกมาว่า สิ่งที่ผ่านมาทิ้งมันไปไม่ต้องไปจดไปจำเรื่องความรักก็ตาม การงานของคุณมั่นคงนะคะ การเงินมั่งคั่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยหนุนนำคุณอยู่ คุณได้รับความยุติธรรมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่นะคะ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ มี vision ที่ดีในทุกๆด้าน คุณจะเป็น positive thinking ผู้คนที่มีมุมมอง เป็นคนที่ มุมมองในเชิงบวกอะค่ะนะคะ ท่านบอกมาแบบนี้นะคะ ท่านบอกมาแบบนี้ นะคะ ต่อเลยนะคะ แม่หมอจะระงับอารมณ์นะคะทุกคน <laughs> 5เอ้ยโทษทีค่ะ10ไม้เท้าการงานของคุณนะคะ ที่ผ่านมาการงานของคุณน่ะหนักหน่วงมากเหนื่อยมากใช่ไหมคะ แต่ต่อไปนี้เปลี่ยนไปแล้วจ้านะคะ การงานจะไม่มีการเหนื่อยแบบนี้แล้วนะนะคะ คุณจะไม่เหนื่อย คุณจะไม่ท้อกับชีวิตแล้วนะคะ คุณจะไม่เหนื่อย คุณจะไม่ <laughs> The Sun ทุกคน แล้วไพ่นี้อยากออกเปิดก็เปิดนะคะ The Sun นะคะ ความขัดแย้ง คุณเกิดความขัดแย้งที่ผ่านมาคุณเกิดความขัดแย้ง กับเพื่อนร่วมงานใช่ไหมคะ กับงานของคุณใช่ไหม มีปัญหาในเรื่องงานนะคะ มีปัญหาในเรื่องความรัก คือเป็นอะไรที่ซับซ้อน มีปัญหาเรื่องงานเสร็จ แล้วมีปัญหาเรื่องความรักด้วยใช่หรือไม่นะคะ แล้วทีนี้นะคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ จากการงานที่มีปัญหาอุปสรรคงานเยอะ แล้วก็มีปัญหาอุปสรรคทางด้านงาน งานเยอะ มีปัญหานู่นนี่นั่น ความรักก็เข้ามา ความรักก็มีปัญหา มีปัญหาเข้ามาทั้งสองด้าน แต่ตอนนี้ตั้งแต่คุณเข้ามาดูช่องความสุขทาโร่หรือว่ามาเป็นลูกความของแม่หมอหัวโตนี่นะคะ คุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะไพ่ขึ้น The Sun ไม่มีอะไรความสำเร็จทุกอย่างอยู่ในมือของคุณ อยู่ที่โชคชะตาของคุณ เพราะโชคชะตาของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทาง คอยตบให้คุณเข้ามานะคะ มาอยู่ในแบบห้วงแห่งความเป็นจริงนะคะ บางทีอ่ะคุณอ่ะเวลามีปัญหาทางด้านการงานนะคะ หรือว่าทางด้านหัวใจ คุณก็ไม่สามารถบอกใคร คุณต้องทำอะไรหลบๆซ่อนๆใช่ไหมคะ ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว เพราะคุณคือ The Magician นะคะ คุณสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้นะคะ คุณทำทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ชีวิตของคุณนับจากนี้ แน่นอนโชคลาภมาแน่นอนนะคะ นับจากนี้เพราะคุณเคยผิดหวังมา ผิดหวังแบบ โห ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความรักการงานนะคะ ความรักการงานนะคะ บางคนแต่เงินเนี่ยกำลังจะเฟื่องฟูนะคะ เพราะคุณมีโอกาสใหม่ๆ ขึ้นทั้ง The Sun ขึ้นทั้ง The Star ทุกคนนะคะ ขึ้นทั้ง The Sun The Star นะคะ ขออนุญาตเปิดอีกใบได้ไหมคะ งานใหม่ งานใหม่ ใครที่ต้องการงานใหม่ หรืองานของคุณสำเร็จอยู่แล้ว เพราะไพ่ใบแรกขึ้นออกมางานนะคะ ขยับขยายสาขา เพราะที่ผ่านมางานคุณมีปัญหาเยอะนะคะ คุณไม่กล้าบอกใคร บางคนออกจากงานด้วยซ้ำใช่ไหมคะ เลยไม่กล้าบอกใคร แต่มันจบลงแล้ว เพราะมันขึ้น The Death ชีวิตใหม่ของคุณจบลงแล้วนะคะ เพราะมันขึ้น The Sun ทุกคนจ๋า The Sun คุณดูนะ ดวงของคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ The Sun ความสำเร็จเกิดขึ้น เมื่อมีนะคะ The Sun The Star The Sun ชีวิต The Wheel of Fortune The Star นะคะ ชีวิตใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทาง คุณเป็นคนเก่ง คุณสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ ด้าน มันจบสิ้นแล้ว คุณจะมีโชคลาภก้อนโต เราบอกเลยว่า นี่คือโชคลาภก้อนโตของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากเจอ Lover ตอนนี้คุณต้องล้างใจ ถามว่าคุณจะได้เจอ Lover คุณจะได้เจอรักแท้ไหม ได้เจอ แต่ว่าคุณต้องล้างใจ คุณยังอคติ เจ้าคิดเจ้าแค้นกับรักเก่าอยู่นะคะ คุณผูกมัดตัวเอง เขาไม่ได้ผูกมัดคุณนะคะ คนที่มีปัญหาเรื่องความรัก อันนี้กองนี้จะมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ แต่โชคลาภเข้ามาค่ะนะคะ มันจะทำให้คุณใจฟู คุณผิดหวังกับความรักมานะคะ คนที่ด้านการงานนะคะ ที่ผ่านมานะคะ คุณเจอความขัดแย้งในที่การงาน งานหนัก แต่ไม่มีความสุขเลย ผิดหวังนะคะ รู้เลยว่าผิดหวังความรักนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ถ้าใครมองหางานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ และเป็นงานที่มั่นคงนะคะ ใครที่มองหางานใหม่ คุณจะได้งานใหม่ เป็นงานที่มั่นคง เพราะดวงคุณเปลี่ยนไปแล้วนะคะ แล้วมีการขยับขยายสาขาแบบนี้เลยนะคะ เป็นงานใหม่ โชคลาภก้อนโตนะคะ แล้วก็ทำงานน้อยแต่ได้เงินมาก แต่ว่าบางคนยังไม่กล้าเดินออกมาจาก comfort zone นะคะ แม่หมอเนี่ยเดี๋ยวแม่หมอจะเล่าให้ฟังว่าแม่หมอเป็นคนที่เดินออกมาจาก comfort zone นะคะ อ่ะเพราะอะไรคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคุณตลอดไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนนะ เราบอกเลยว่า The Wheel of Fortune นะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ ทำบุญได้นะ แต่อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเองยังไงคะแม่หมอ อย่าทำร้ายตัวเองก็คือว่า บางทีอ่ะบริจาคโน่นบริจาคนี่ แต่ตัวเองอ่ะกลับเป็นทุกข์ไม่ดีนะคะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทำบุญทำดีได้ แต่อย่าใจร้ายกับตัวเอง อย่าทำร้ายตัวเอง โดยการไม่รู้ตัวนะคะ จงรักตัวเองให้มากนะคะ ใครไม่ดีก็ปล่อยเขาไปทิ้งเขาไปนะคะ เราถ้าเขาไม่ดีแสดงว่าศีลเขาไม่เสมอกันกับเรานะคะ ถ้าเขาจากเราไปแสดงว่าศีลของเรากับศีลของเขาไม่เสมอกัน เราจงภูมิใจที่นะคะ ธรรมชาติคัดสรรคนที่ดี คนที่ดีๆกำลังจะเข้ามาหาเรา เพราะว่าธรรมชาติคัดสรรคนที่ไม่ดีออกจากเรา ให้คิดแบบนี้เสมอนะคะ เช้านี้ รับทรัพย์รับโชคก้อนโตใครจะมีโชค อันเนี้ย เราอ่านนะคะ คลิปที่ 46 47 แล้วก็ 48 เนี่ย เป็นคลิปแบบ เหมือนท่านมาบอกตรงๆเลยว่า คุณอันนี้เราไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้แบบนำทางให้ทุกคนเชื่อนะคะ เพราะว่าเราจะบอกไว้เสมอว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในร้ายมีดีในดีมีร้าย แต่เนี้ย3 วัน3คลิปแล้วอะค่ะที่แบบ โชคลาภก้อนโตเนี่ยออกมา แล้ว The Sun ออกมาย้ำเตือนนะคะ แล้ว The Wheel of Fortune นะคะทุกคน เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Wheel of Fortune The Star The Magician มันคือสิ่งดีๆมากนะคะ The Wheel of Fortune มากับ The Sun มากับ The Star ทุกคน ทุกคนคิดว่าดีไหมคะนะคะ โคตรดีเลยนะคะ คือแบบ The Wheel of Fortune ให้เห็น The Sun นะคะ ให้เห็น The Star ให้เห็นโชคลาภนะคะ ให้เห็นโชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคุณอยู่นะคะ เนี่ยค่ะนะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ เห็นครบ เห็นสิ่งไหนก่อน ถ้าทุกคนเห็นสิ่งไหนก่อน ทุกคนก็จะได้รับสิ่งนั้นก่อนเสมอนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้เช้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุข นะคะ ได้รับโชคก้อนโต จะได้รับโชคมากโชคน้อยขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนา ของแต่ละคน timing ของแต่ละคนนะคะ ว่าสร้างอะไรมานะคะ โอเคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย ลูกความของแม่หมอทุกคน แม่หมอหัวโตทุกคน แม่หมอเชื่อว่าเป็นคนที่ น่ารักทุกคนเลยนะคะ โอเคค่ะ แม่หมออนุโมทนาสาธุ ให้ทุกคนได้มีโชคลาภเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเฉกเช่นไพ่มีความสุขชีวิตเกิดใหม่ เหมือน The Wheel of Fortune เหมือน The Sun The Star การงานเจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ See you.